ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็บรรยากาศหนาวแล้วครับผมครับวันนี้ผมกับรถแห่ครับพีระพนมิวสิคครับทุกแผนกเหมือนเดิมครับผมสำหรับของเราแต่ละวัน วันนี้ก็กำลังทำหลายอย่างไม่ว่าเป็นทางด้านเก็บสีภายนอกครับสีก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ครับนี่กำลังเก็บสีภายนอกอยู่เก็บไล่เก็บสีดำเนี่ยผมบอกเลยครับการไล่เก็บสีดำเนี่ยเป็นงานที่ปวดหัวมากครับเพราะว่ามันเยอะแท้จริงเยอะหลายจุดมากในการไล่เก็บบางทีเราอาจจะมองไม่ถึงครับไปส่งรถแห่แต่ละที่เนี่ยเอาง่ายๆผมต้องสเปรย์ดำติดรถผมไปด้วย ในการเก็บสีดำเพราะว่าเราก็พยายามดูเต็มที่แหละแต่มันก็มีเล็กๆน้อยนะครับพยายามเก็บให้ลูกค้าครับผมครับคันนี้ก็มีฟังก์ชันใหม่หลายอย่างครับผมครับถึงแม้โครงสร้างเวทีกับประตูเนี่ยโครงสร้างเก่าแต่คันนี้เราอัปเดตใหม่หลายอย่างไม่เป็นด้านหมุนเบสหน้าครับก็เป็นสิบสองดอกนะครับผมครับเห็นไหมเราเจอปัญหาตอนแรกเบสฝั่งเซตแรกเนี่ยฝั่งนี้แปดฝั่งนี้สิบสองในการ mix เสียง mix ยากครับทำยากผมก็เลยหมุนหน้า เอฟ สอง เลยทีนี้หมุนหน้า เอฟ สอง ครับตู้ยื่นครับมันยื่นตรงนี้ไม่ได้ดูครับคุณดูผมยื่นหลังตัวเบสก็ได้เป็นไงล่ะครับผมครับต้องการเติมเต็มของเสียงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็มีข้อดีอย่างครับผมครับไมค์เนี่ยจะไม่กวนไมค์เพราะว่ามันอยู่ข้างบนแล้วเวทีตรงนี้ครับผมครับฝั่งเนี้ยตัดปัญหาเรื่องกวนไมค์ได้เลยครับแต่ก่อนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ไมค์หอนด้วยวัดเนี่ยตัวนี้ก็ไปถึงฟ้าเลยครับง่ายดีครับผมครับทีนี้มาดูฝั่งนี้ครับนี่ฝั่งนี้ข้างหลังก็กำลังเก็บไฟครับผมนี่ระบบไฟครับไฟท้ายเนี่ยกำลังเก็บอยู่ครับผมครับไฟท้ายเนี่ยหลายคนเจอปัญหาเรื่องไฟท้ายขาดข้างหลังเนี่ยผมไปใส่แล้วไฟท้ายเนี่ยทำไมถึงขาดแต่คนรู้ไหมครับเบสมันชนครับต้องเข้าใจว่าเบสมันชนเนี่ยตรงเนี้ยดวงเนี้ยรับหน้าที่หนักๆเลยครับ หนักก็แหละดวงเนี้ยชอบขาดตรงเนี้ยเพราะว่าเบสมันชนแรงไหมครับมามองดูครับเนี่ยเบสเบสดอกหนึ่งเนี่ยอยู่กับมันเลยก็ว่าได้ครับผมครับเนี่ยอยู่กับมันเลยก็ว่าได้ทำให้มันขาดไปแล้วก็ขาดง่ายคันหลังที่ผมทำไปเนี่ย ผมไม่ใส่แล้วเอาออกไปเลยมันชอบขาดดีนักครับเห็นไหมครับเราก็พยายามแก้ปัญหาตามไปครับผมครับส่วนคันนี้ก็จะเป็นลายสีก็ถือว่าเด็ดขาดมากครับข้างหลังก็เป็นเสียครับผมครับด้านข้างสิงโตอ้าวไม่กัดกันเลยครับเนี่ย <laughs> โอ้เท่ๆครับเท่ถือว่าก็จัดไปตามใจลูกค้าครับผมครับคันนี้ก็จะเป็นกลางสามทางครับผมครับแต่ผมจะอัปเดตระบบ สองพันยี่สิบห้า เข้าไปให้ครับในระบบกลางสามทางลองชมกันว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับคันนี้ครับผมครับฝั่งนี้ก็มีความวุ่นวายหลายอย่างนะครับผมครับมาดูตรงนี้ครับตัวนี้ก็เป็นตัวคอนโซลพวกเครื่องปั่นครับพวกตู้หมุนครับผมเห็นไหมครับเครื่องปั่นเราเนี่ยจะพยายามให้ลูกค้าเข้าถึงเครื่องปั่นให้ได้เพราะว่า ความร้อนบ้างอะไรบ้างถือว่ามีปัญหาหลายอย่างครับยังกล่องใช่ไหมครับกล่องตรงเนี้ยนี่ครับ เราก็พยายามล็อกความร้อนครับให้ไปที่ไหนได้ความร้อนเครื่องปั่นเนี่ยสำคัญมากครับแต่คนอย่ามองข้ามนะครับผมครับเราต้องพยายามทำความร้อนออกที่เดียวกันได้ถ้าเราควบคุมไม่ได้เนี่ยมันก็จะออกมาแล้วก็ดูดเข้าวนไปวนมาอย่างนี้นั่นเองครับผมครับ นี่อันนี้ก็ทีมช่างก็กำลังใส่กรอยู่นะครับผมครับอันนี้คือช่างนิดนะครับผมนะครับใส่กรไปครับเฮีย แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าใส่น้ำเป็นพิเศษ เพราะว่าโป๊มาหนึ่งเซน ห้องเครื่องครับนี่ระบบระบบเสียงเสร็จทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าเป็นทางด้านการเช็คเฟสการลองครับความดังถือว่าครบทุกอันแล้วครับผมตอนนี้รอแต่ขั้นตอนการจูนอย่างเดียวครับผมครับนี่ครับข้างบนก็ถือว่า โล่งโอโถงมากครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับกล้องผมก็จะไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมครับเพื่อพื้นที่ตรงนี้ จะมีพื้นที่การเล่นได้ดีและใหญ่มากขึ้นครับผมครับอุปกรณ์ดนตรีสายดนตรีครับก็เตรียมมารอแล้วครับผมครับพอตอนนี้เสร็จผมก็จะกวาดขยะลงแล้วก็นำเครื่องดนตรีมาตั้งครับผมก็สมบูรณ์อีกหนึ่งคันครับสำหรับรถแห่ข้างหลังเครื่องเห็นไหมครับเนี่ยประตูเนี่ยเราก็ทำไว้เพื่อ service หลังเครื่องครับหลังเครื่องเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากครับผมอยากให้ทุกคนทำรถแห่เนี่ยหลังเครื่องเนี่ยต้องเข้าง่ายด้วยนะครับผมครับบางคันที่เราไม่เช็คระบบเนี่ยโอ้โหครับหลังเครื่องได้นอนเข้าเข้าไม่ถึงเนี่ยแล้วมันทำงานยากมากครับผมครับเนี่ยสังเกตง่ายๆครับเวลาทุกท่านมานั่งตรงเนี้ยครับเดี๋ยวมานั่งตรงเนี้ยผมอยากให้หายใจออกเราเนี่ยหายใจออกด้วย ถ้าเราหายใจไม่ออกเนี่ยเครื่องไม่ต้องบอกครับตายแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีที่ไปครับผมครับอย่างตรงนี้เราก็จะเจาะใส่พัดลมข้างหลังอีกสองตัวนะครับผมครับเพื่อเพิ่มการดูดความร้อนออกไปจากห้องเครื่องให้ได้ครับในเนี้ยมันไม่ร้อนนะครับผมแต่อากาศภายนอกน่ะสามสิบองศาก็ทำให้อากาศมันสะสมในเครื่องเราได้ครับผมครับโอเค ประมาณนี้สำหรับ edit นี้ครับ edit หน้าก็จะพาฟังเสียงครับผม